ขอเสียงปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะกับการแสดงสองชุดใหญ่ๆเต็มที่กันไปเลยนะคะ มีเสียงกระซิบบอกมาค่ะว่าชุดการแสดงที่เพิ่งจบลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมณประเทศออสเตรเลียนะคะแล้วก็บราซิลและอีกหลายๆประเทศเขาบอกว่าอยากจะให้ไปแสดงให้ชมที่บ้านบอกได้ค่ะคือจ่ายจ่ายให้ครบแล้วก็บอกได้แล้วก็เดี๋ยวจะไปแสดงให้นะคะก็เป็นความสามารถนะคะแล้วก็เป็นการสื่อเรื่องของวัฒนธรรมไทยไปยังต่างประเทศให้คนต่างประเทศได้รู้จักว่าคนไทยเรามีอะไรดีบ้างค่ะ ค่ะการแสดงชุดสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะคะก็คือการแสดงจากเจ้าภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะในชื่อชุดลำพัดใบตาลตโนดศิลป์ถิ่นพิษปรีนะคะ